ส่วนมาตอนนี้เรามากับตำรวจนะฮะซึ่งจะเข้าไปจับผู้ค้ายาเสพติดอยู่นะครับ
ของอยู่ไหน
ของอะไร
ของอยู่ไหนนั่งลง
ไม่มีหรอกพี่
นั่งนั่งลงหนงนั่งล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 ง
ไม่เกี่ยวหนูไม่ได้ทำอะไร
ไม่เอาลูก
ชมครับตอนนี้นะฮะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็พยายามที่จะเจรจานะซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับในการค้ายาเสพติดฮะ
พี่ถ่ายทำไมเหรอหนูถามพี่ถ่ายทำไมพี่บ้าปะเนี่ย
ตำรวจสถานีตำรวจภูธรลาดหลุมแก้วปลอมตัวเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างวางแผนเข้าจับกุมแม่ค้ายาบ้าในแหล่งค้ายาที่เรียกว่าเกาะญี่ปุ่นตำบลหน้าไม้อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีในขณะที่เข้าจับกุม ผู้ค้ายาบ้าได้นำของกลางและเงินล่อซื้อซุกซ่อนไว้เจ้าหน้าที่จึงต้องตรวจค้นหาของกลางเพื่อใช้เป็นหลักฐานดำเนินคดีกับตัวผู้ต้องหา
ไม่รู้เรื่องหนูไม่เอาหนูไม่ยอมหรอกไม่เอาหนูไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ได้ทำอะไร
เอาค้นเอาค้นเลย ค้นก็ไม่รู้เรื่องเอาไปไงถ้าไม่นี่ก็จะมานี่กัน
นั่งลง
ไม่ทำอะไรหาให้เจอแล้วกัน
นั่งลงนั่งลงนะนั่งลงนะจ๊ะ
ไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะ
นั่งลงนะจ๊ะนั่งลงนะจ๊ะ
ปล่อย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 เถอะไม่ไปไม่ไป
นั่งลง
มีลูกมีเด็ก
นั่งอยู่3คนทั้งหมด ถุงพลาสติกมีอยู่ประมาณ50 อัน
นี่พูดผิดแล้วพูดผิดแล้วนั่งอยู่พูดผิดแล้วไม่ได้ออกไปเลย
นี่ของกลางที่เราซื้อได้ มานั่งนี่มานั่งนี่หมด นั่งลงไป ถ้าเดินวุ่นวายเอาใส่กุญแจมือให้หมดเลยร่วมกันเลย
หนูไม่ได้หนีหรอกพี่
เจ้าหน้าที่ค้นหาของกลางแต่ไม่พบจึงเกลี้ยกล่อมให้ผู้ต้องหาบอกที่ซ่อน
ถ้าพี่จะให้หนูหาของ50 เม็ดหนูไม่มีหนูมีแค่3-4 เม็ดเองนะ
เอาของที่ถุงที่ขว้างอ่ะ
ไม่ขว้าง
อยู่ไหน
แต่ว่ามันไม่มีนะมีแค่ตังไก่นี่
อ้าวเอามา
เนี่ยของไม่สักเนี่ย6 เม็ดเนี่ย
เดี๋ยว
มีแค่นี้จริงเนี่ย หนูสาบานแล้วอะนี่ไม่งั้นหนูไม่พาพี่มาหรอกพี่มีแค่นี้เพราะว่าหนู
กินไหมล่ะ
เหลือแค่นี้
มี
อ้าว ไม่ใช่แล้วนี่เขาเสพไว้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอามาใส่มือใส่มาใส่มา
มีแค่นี้จริงๆพี่ตีหนูสาบาน
ในที่สุดตำรวจก็พบยาบ้าจำนวนหนึ่งถูกซ่อนไว้ในกองขยะพร้อมกับเงินล่อซื้อ
ก็จริงๆก็เลี้ยงลูกนี่แหละ เพราะว่าหนูก็ไม่มีรายได้ใช่ไหมล่ะ
ส่วนผู้ต้องหาเมื่อจำนวนด้วยหลักฐานก็รับสารภาพว่าค้ายาเพราะต้องการนำเงินไปเลี้ยงลูกเนื่องจากไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งส่วนยาบ้าที่นำมาขายนั้นรับมาจากจังหวัดนครปฐมในราคามัดละ 27,000 บาท ธีรเดชงามเหลือประเด็นเด็ดเจ็ดสีรายงาน